คนไข้ที่เข้ารับการบริการรักษาโรคต่างๆเฉลี่ยวันละ 50-60 คน ถือเป็นภาระหนักของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล บ้านแม่แฮเหนือ ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแห่งนี้ ตั้งอยู่ในพื้นที่รอยต่อของ 3 อำเภอ คืออำเภอแม่แจ่ม แม่วาง และอำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งไกลจากโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดกว่า 50 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางกว่า 1 ชั่วโมง จึงถึงเป็นที่พึ่งสำคัญของชาวบ้าน
โดยภาพรวมก็คือถ้าพูดถึง มาณปัจจุบันนี้ก็คือมีอะไรความสะดวกกว่าอำนวยความสะดวกก็หลายอย่างอย่างเช่น การฉีดวัคซีนเอยหรือว่าทำฟันเอยอะไรต่างๆก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลที่ไกลละก็คือมาที่นี่ก็สามารถที่จะช่วยได้เยอะเนาะช่วยได้แบบสะดวกมากขึ้น
ชาวบ้านก็สะดวก ในเรื่องของการให้บริการการใช้การบริการในด้านสุขภาพ นะครับ ตอนนี้ก็มีชาวบ้านหลายส่วนไม่ เฉพาะของที่ แม่แฮเหนือนะครับ มีหลายหย่องแล้วก็หลายอำเภอด้วยที่เข้ามาใช้บริการ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านแม่แฮเหนือเปิดเผยว่า แม้จะมีกำลังเจ้าหน้าที่รวมทั้งหมด 6 คน แต่ทุกคนก็ทุ่มเททำงาน ดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่เขตรับผิดชอบ มีจำนวนประชากรที่ต้องดูแลกว่า 3,000 คน และจากอำเภอใกล้เคียงอีก 3-4,000 คน จึงต้องดูแลรักษาขั้นพื้นฐาน คือรักษาเบื้องต้น ทั้งวินิจฉัยโรค จ่ายยา ทำแผล รวมถึงด้านทันตกรรมด้วย แต่เป็นห่วงคือกรณีป่วยฉุกเฉิน เพราะไม่มีรถ ทำให้ส่งคนไข้ไปโรงพยาบาลไม่ทันการ
เมื่อ2 ปีก่อนนี่ซึ่งทำให้แบบ เราฉุดคิด เป็นอย่างยิ่งเลยครับว่ามันมีปัญหามากคือ ผมได้ปั๊มคนไข้ฉุกเฉินอยู่4รายนะครับซึ่งแต่ละรายก็อยู่ในวัยฉกรรจ์นะครับคือยังแล้วก็เดทหมดเลย แล้วก็คือมันมีปัญหาตรงที่ว่า เราจะต้องลงไปข้างล่างนะการที่เราจะช่วยระหว่างทางเนี่ยมันทำไม่ได้ครับคือพยายามทำอยู่ว่าการเคลื่อนที่ของรถอะไรพวกนี้เราจะปั๊มหัวใจอะไรพวกนี้มันก็ช่วยได้ไม่ค่อยเต็มที่ครับ
และเพื่อให้การรักษาดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ครอบคลุมมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้มีผู้พิการป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุจำนวนมาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านแม่แฮเหนือ จึงระดมทุนจากการจัดกิจกรรมวิ่ง ก่อสร้างอาคารดูแลผู้พิการและผู้สูงอายุ แต่ยังขาดแคลนเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ จึงอาจมีการจัดกิจกรรมอีกครั้ง เพื่อทำอาคารหลังนี้ให้แล้วเสร็จเพราะจะมีประโยชน์กับชาวบ้าน เกษมแซ่กือ ThaiPBS รายงาน